ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ในบทเพลงที่เราร้องไปนะครับ ในพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ ข้ามั่นใจ ทรงเป็นโล่ศิลาล้อมข้านะครับ ครับ ในพระคัมภีร์ได้บันทึกเกี่ยวกับพายุหรือมรสุมที่เกิดขึ้น มีเหตุผลที่เราต้องเจอกับพายุมรสุมในชีวิต หลายครั้งเราอ่านพระคัมภีร์เกี่ยวเกี่ยวกับพายุ มรสุมครับ พระเยซูทรงสงบพายุนั้น และเราก็เข้าใจว่าพระเยซู ทรงสงบพายุ ในชีวิตของเรา ชีวิต พายุรอบตัวของเรา และพระเยซูทรงสงบพายุทุกๆลูกที่เข้ามากระทบชีวิตของเรา ครับ ในเช้าวันนี้ ผมจะพาพี่น้องมาดูพายุมรสุมที่มันร้ายกาจที่สุดและสงบยากที่สุดนะครับ พี่น้องทราบไหมครับว่า พายุนั้นคือพายุอะไรครับ ถูกต้องนะครับ พายุนี่แหละฮะ พายุในใจของเรานะครับ พระเยซูมีพระประสงค์ที่แน่วแน่ที่จะสงบพายุในใจของเราครับ ส่วนพายุ ที่อยู่รอบชีวิตของเรานั้น เราจะเห็นว่า คนของพระเจ้าหลายคนที่เจอกับพายุมรสุม ที่เกิดรอบชีวิตของเขานั้น พายุมรสุมมันสงบเองโดยอัตโนมัติ แต่คนเหล่านั้น ต้องเจอกับความเสียหาย ที่มากับพายุมรสุมนั้นครับ ครับ มาดูเหตุผลกันนะครับ ว่าทำไมเราต้องเจอกับพายุมรสุมในเช้านี้ ผมให้เหตุผลไว้สองเหตุผลก่อนนะครับ แต่จะมีอีกสามเหตุผล ในการแบ่งปันครั้งต่อไปนะครับ เหตุผลที่หนึ่ง พายุมรสุมที่เข้ามาในชีวิตของเรา เพราะเราดำเนินออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้า ฟังไม่ผิดนะครับ พายุมรสุมที่เข้ามาในชีวิตของเรา เพราะเราดำเนินออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ในโยนาบทที่หนึ่งครับ ข้อหนึ่งถึงข้อห้า ข้อสิบ และข้อสิบสอง ได้พูดไว้อย่างนี้ว่า พระดำรัสจากพระเจ้ามาถึงโยนาว่า จงไปยังนีนาเว เทศนาตักเตือนกรุงนั้น เพราะความชั่วช้าของเขากระฉ่อนขึ้นมาต่อหน้าเรา แต่โยนาหนีจากพระเจ้า มุ่งหน้าไปยังเมืองทารชิต ครับ พระเจ้าทรงบันดาลให้เกิดพายุใหญ่เหนือทะเล พายุโหมกระหน่ำจนเรือแทบจะอับปาง พวกเขาจึงถามโยนาว่าเราควรทำอย่างไรกับท่านดี ทะเลจึงจะสงบ โยนาตอบว่าจับข้าพเจ้าโยนลงทะเลเถิดแล้วทะเลก็จะสงบข้าพเจ้ารู้ว่าที่เกิดพายุรุนแรงครั้งนี้ก็เพราะข้าพเจ้าผิดเอง ครับ ในพระคัมภีร์โยนานะครับพูดอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเมื่อโยนาดำเนินชีวิตออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้าโยนาตั้งใจที่จะไม่ทำตามที่พระเจ้าทรงบัญชานะครับในข้อสี่กล่าวว่า แล้วพระเจ้าทรงบันดาลให้เกิดพายุใหญ่เหนือทะเล พายุโหมกระหน่ำจนเรือแทบจะจมเห็นไหมครับ โยนาเป็นคนของพระเจ้า ไม่เชื่อฟังพระเจ้าตั้งใจไม่เชื่อฟังและเดินออกนอกเส้นทางของพระเจ้า ครับ ถ้าเรากำลังเดินออก นอกเส้นทางของพระเจ้านะครับขอให้เรากลับเข้ามาอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ก่อนที่จะเกิดพายุมรสุมเข้ามาในชีวิตของเราครับเหตุผลที่สอง พายุมรสุมที่เข้ามาในชีวิตของเรา เพื่อผลักหรือดึงเราให้ออก จากน้ำพระทัยของพระเจ้าฟังไม่ผิดนะครับ พายุมรสุมที่เข้ามาเพื่อจะดึงเราหรือผลักเราให้ออกจากน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ในโยบบทที่หนึ่งครับข้อหนึ่งข้อหก ข้อแปดถึงข้อสิบสองนะครับ ผมจะอ่านพี่น้องฟังนะครับ ในดินแดนอูสมีชายคนหนึ่งชื่อโยบเป็นคนดีเพียบพร้อมเที่ยงธรรมยำเกรงพระเจ้าและหลีกห่างจากความชั่ว วันหนึ่งบรรดาทูตสวรรค์มาชุมนุมต่อหน้าพระเจ้า ซาตานก็มาด้วยพระเจ้าจึงตรัสกับซาตานว่า เจ้าสังเกตโยบผู้รับใช้ของเราบ้างหรือไม่ ทั่วโลกนี้ไม่มีใครเหมือนเขาเขาเป็นคนดีเพียบพร้อมเที่ยงธรรมยำเกรงพระเจ้าและหลีก ห่างจากความชั่ว ซาตานทูลตอบว่าโยบยำเกรงพระเจ้าโดยไม่หวังอะไรเลยหรือพระองค์ทรงล้อมรั้วป้องกันเขาและครอบครัวกับทรัพย์สินทุกอย่างของเขาไม่ใช่หรือ พระองค์ทรงอวยพรกิจการทุกอย่างที่เขาทำ ลองพระองค์ยื่นพระหัตถ์ออกทำลายทรัพย์สินทุกอย่างของเขาสิรับรองว่า เขาจะแช่งด่าพระองค์ต่อหน้าเลยทีเดียว พระเจ้าตรัสกับซาตานว่าดูเถิดทุกอย่างที่เขามีก็อยู่ในมือของเจ้าแล้วแต่อย่าแตะต้องตัวเขาก็แล้วกัน ซาตานจึงทูลลาพระองค์องค์ผู้เป็นเจ้าไปนะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงอวดโยบให้ซาตานเห็นว่าโยบเป็นคนที่รักพระเจ้า เป็นคนที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่มีความชั่วร้ายใดเลยนะครับซาตานจึงพูด ว่าก็โยบได้รับการป้องปกป้องคุ้มครองจากพระองค์โยบก็ทำได้นะสิ ในข้อที่สิบเอ็ดครับ ซาตานได้บอกขออนุญาตพระเจ้าว่า ขอยื่นพระหัตถ์แตะต้อง สิ่งของทั้งสิ้นที่เขามีอยู่และเขาจะแช่งพระองค์ครับ พูดง่ายๆก็คือ ลองทำให้โยบล่มจมสิ หรือหายนะสิคะ แล้วเขาจะออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับซาตานว่าทุกสิ่งก็อยู่ในมือของเจ้า แต่อย่ายื่นมือแตะต้องตัวเขาเท่านั้นครับ หลังจากนั้นซาตานก็บันดาลมรสุมเข้ามาในชีวิตครอบครัวของโยบอย่างสาหัส จากคนที่ มีทุกอย่างกลับต้องสูญเสียทุกอย่างรวมทั้งลูกและทรัพย์สมบัติพระคัมภีร์กล่าวว่า มรสุมที่เกิดขึ้น นั้นไม่ได้ทำให้โยบออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้าเลย ในข้อที่ยี่สิบกับข้อที่ยี่สิบสองกล่าวว่า เมื่อโยบได้ยินดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นฉีกเสื้อคลุมโกนศีรษะ เขาซบกายลงกับพื้นนมัสการพระเจ้าและกล่าวว่า ข้าพเจ้า มาจากครรภ์มารดาตัวเปล่าและข้าพเจ้าจะจากไปตัวเปล่า พระเจ้าทรงประทาน และพระเจ้าทรงเอาไป สรรเสริญพระนามของพระยาเวห์ครับ ในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ โยบไม่ได้ทำบาปโดยกล่าวโทษพระเจ้าเลยพระคัมภีร์ชี้ให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า จิตใจของโยบไม่มีมรสุม เพราะฉะนั้นมรสุมพายุที่อยู่รอบตัวจะเลวร้ายขนาดไหนหรือต้องสูญเสียขนาดไหน ไม่สามารถทำให้โยบออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ เพราะ ไม่มีมรสุมในจิตใจและไม่ได้กล่าวโทษพระเจ้านะครับ พระเยซูผู้สงบ พายุในจิตใจของเรา เราจะมีจิตใจที่สงบอย่างนี้ได้นะครับและเราต้องพึ่งพาพระเจ้า และวางใจในพระเยซูครับ เรื่องของโยบ ยังไม่จบแค่นี้นะครับในบทที่สองครับโยบบทที่สองข้อสามถึงสิบนะครับ ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ และพระยาเวห์ตรัสกับซาตานว่าเจ้าได้พิจารณาดูโยบผู้รับใช้ของเราหรือไม่ เป็นคนดีเพียบพร้อมและเที่ยงธรรม เป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย เขายังยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของเขาอยู่ แม้ถึงแม้เจ้าจะชวนเราให้ต่อสู้กับเขา เพื่อจะทำลายเขาโดยไม่มีเหตุ ในข้อสี่ซาตานพูดกับพระเจ้าว่า หนังแทนหนัง คน ยอมเสียสละ อะไรก็ได้เพื่อแลกกับชีวิตขอพระองค์ลองยื่นพระหัตถ์ออกทำลายเลือดเนื้อร่างกายของเขาสิ แล้วซาตานพูดว่ารับรองเลยว่า เขาจะแช่งด่าพระองค์ต่อหน้าเลยทีเดียว พระเจ้าตรัสว่าจะทำอะไรกับเขาก็ได้แต่ต้องไว้ชีวิตเขาครับ ซาตานจึงทรมานโยบด้วยฝีร้ายทั้งตัวนะครับ ภรรยาโยบกล่าวว่าท่านยังจะซื่อสัตย์ภักดีต่อพระเจ้าอยู่อีกหรือ จงแช่งด่าพระเจ้าแล้วก็ตายเสียเถอะ โยบตอบว่าเธอพูดเหมือนคนโง่เขลา เราจะรับแต่สิ่งที่ดีจากพระเจ้าโดยไม่รับความทุกข์บ้างเลยหรือพระคัมภีร์สรุปเหตุการณ์พายุมรสุมที่เข้ามาในชีวิตของโยบว่า ในเหตุการณ์ทั้งสิ้น โยบไม่ได้ทำผิดด้วยริมฝีปากของท่านครับภรรยาของโยบใจไม่สงบ แต่จิตใจของโยบสงบต่อพระพักตร์พระเจ้าเพราะฉะนั้นมรสุม รอบตัวโยบไม่สามารถทำให้โยบออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าทรงช่วยเราในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอให้พระเยซูเข้ามาสงบพายุในจิตใจของเรา แล้วพายุมรสุมที่อยู่รอบ ชีวิตของเราอยู่รอบตัวของเราจะสงบไปเองนะครับ เพราะจิตใจของเราเป็นที่สะสม มรสุมพายุไว้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเกลียดชัง ความอิจฉาหรือสิ่งที่ตรงข้ามกับผลของพระวิญญาณทั้งหมดนะครับนั่นคือมรสุม ที่อยู่ในใจของเรา และเมื่อเราให้พระเยซูเข้ามาสงบ พายุในใจของเราเราจะพบว่าเราจะไม่ว้าวุ่น หรือวิตกกังวลแต่เราจะพบสันติสุขหมายความว่า พายุในใจของเราจะไม่มีอีกต่อไปนะครับในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดกับข้อหนึ่งได้กล่าวว่า เรามอบสันติสุขไว้แก่พวกท่านสันติสุขที่เราให้ไม่เหมือนที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านทุกข์ร้อนและอย่ากลัวเลยครับ อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายเป็นทุกข์ จงวางใจในพระเจ้าและวางใจในเราด้วยฉบับอ่านเข้าใจง่ายกล่าวว่าอย่ากลุ้มใจไปเลยขอให้วางใจในพระเจ้าและวางใจในพระเยซูด้วยครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่าให้ใจของเราเป็นทุกข์และอย่ากลัวเพราะความทุกข์กับความกลัว เป็นมรสุมที่ใหญ่ที่สุดในจิตใจของเราแต่พระเยซู ให้สันติสุขเข้ามาแทนความทุกข์และให้เราวางใจในพระเยซูถ้าเราวางใจในพระเยซูแล้ว เราจะไม่กลัวใจของเราจะไม่มีมรสุมหรือพายุ พายุจะเกิดกับ จะเกิดขึ้นในใจเราไม่ได้นะครับ เพราะพระเยซูอยู่ในใจของเราพระเยซูเป็นสันติสุขในชีวิตของเราครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการแด่พระเจ้าบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับสันติสุขที่พระองค์ทรง ประทานให้ในใจของเราพระเจ้าที่จะลบล้างพายุที่อยู่ในจิตใจของเราออกเราขอพระองค์ทรงช่วยเราในเรื่องนี้ที่ขอพระองค์จะทรงควบคุมครอบครองจิตใจของเรา ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเจอพายุ หรืออะไรก็ตามที่เข้ามากระทบจิตใจของเราทำให้เราว้าวุ่นใจถึงให้เราทำให้เรากังวลใจ แต่ขอพระองค์ทรงครอบครองและควบคุมอยู่ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนจิตใจที่ว้าวุ่นกระวนกระวาย ให้กลายเป็นใจที่มีสันติสุขในพระองค์เสมอ เราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน